คงรู้จัก Starbucks ร้านกาแฟยอดนิยมที่เข้าไปอยู่ในใจของใครหลายๆคน และเชื่อเหลือเกินครับว่า คุณคงเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าของ Starbucks และในวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านมาพบกับ สิบ อันดับเรื่องจริงเกี่ยวกับ Starbucks ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ Starbucks ก่อตั้งโดยครูสองคนและนักเขียนอีกหนึ่งคน Starbucks สาขาแรกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่เมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา โดยนายเชฟซีเกิลอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ นายเจอรี่บาวิน อาจารย์สอนภาษาอังกฤษ และนายกอร์ดอนโบเกอร์ที่เป็นนักเขียน ซึ่งพวกเขาเริ่มต้นกิจการจากการขายเพียงเมล็ดกาแฟคั่วเท่านั้น และต่อมาในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด พวกเขาได้ตัดสินใจขายกิจการให้กับนายโฮเวิร์ดชู และนั่นก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นความยิ่งใหญ่ของ Starbucks ในปัจจุบัน อันดับที่ เก้า กว่าจะมาเป็นชื่อ Starbucks ก่อนที่พวกเขาจะใช้ชื่อ Starbucks พวกเขาก็เคยมีชื่ออื่นเป็นทางเลือกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น Cargo House หรือ Pequod ซึ่งต่อมาที่ปรึกษาของนายเจอรี่ ก็ได้แนะนำให้พวกเขาตั้งชื่อที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร เอส ที ซึ่งมันจะทำให้ชื่อของกิจการฟังดูแข็งแรง นั่นจึงทำให้พวกเขาได้คำว่า Starbo เข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือก แต่สุดท้ายนายกอร์ดอนโบเกอร์ก็ได้เลือกคำว่า Starbucks ที่เป็นชื่อตัวละครจากนวนิยายเรื่องโมบีดิกมาใช้เป็นชื่อกิจการ อันดับที่ แปด Starbucks ก็มีค่ายเพลงเหมือนกัน ในปี สองพันเจ็ด Starbucks ได้ร่วมทุนกับบริษัท Concord Music เพื่อทำค่ายเพลงขึ้นมา และพวกเขาได้ตั้งชื่อให้กับมันว่า Here Music โดยได้พอลแมคคาร์ทนีย์หนึ่งในสมาชิกของวง The Beatles มาเป็นศิลปินคนแรกที่เข้ามาร่วมงานกับพวกเขา อันดับที่ เจ็ด ทำไม Starbucks ต้องใช้โต๊ะกลม คุณเคยสังเกตไหมครับว่าโต๊ะของ Starbucks ที่ให้บริการในแต่ละสาขาทั่วโลก ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นโต๊ะกลม ซึ่งนายอาร์เธอร์ ลูบินเฟล รองประธานอาวุโสของ Starbucks เคยให้สัมภาษณ์ว่าโต๊ะกลมจะมีความเป็นทางการน้อยกว่า และความโค้งมนของโต๊ะจะทำให้ลูกค้าที่มาคนเดียวรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลง อันดับที่ หก Starbucks สาขาสำนักงานใหญ่ ซี ไอ เอ ซี ไอ เอ คือหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐอเมริกา และคุณอาจจะไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นัก เมื่อได้ยินว่ามีร้าน Starbucks ตั้งอยู่ภายในตึกสำนักงานของ ซี ไอ เอ แต่คุณทราบไหมครับว่าความพิเศษของสาขานี้คือ มันถูกเรียกด้วย code name ว่า Stealthy Starbucks หรือ Starbucks ลึกลับ ซึ่งพนักงานทุกคนที่ทำงานที่นี่จะถูกเช็คประวัติอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ใช่สายลับปลอมตัวมาอ้อและยังมีอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าคุณไม่ได้อยู่ใน list รายชื่อลูกค้าของพวกเขา คุณจะไม่สามารถเข้าใช้บริการ Starbucks สาขานี้ได้ อันดับที่ ห้า เมนูเครื่องดื่มที่แพงที่สุดของ Starbucks ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา ได้มีการจดบันทึกไว้ว่าเครื่องดื่มแก้วที่แพงที่สุดของ Starbucks เท่าที่เคยขายมา มีราคาอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดห้าแปด เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาท ซึ่งลูกค้าได้สั่งเมนูที่มีชื่อว่า Pumpkin Spice Latte และเพิ่มเอสเปรสโซ่เข้าไปอีก หนึ่งร้อย กับอีกหนึ่งช็อต อันดับที่ สี่ ปรากฏการณ์ Peppuccino Effect ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด บ้าน อาคาร และที่ดินในสหรัฐอเมริกา ที่มีพื้นที่อยู่ใกล้กับร้าน Starbucks มีมูลค่าสูงขึ้น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆว่า ราคาเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่า ซึ่งปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่า Frappuccino Effect ตามชื่อเมนูยอดฮิตของ Starbucks ในเวลานั้น อันดับที่ สาม สาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในวันที่ ห้า ธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการเปิดตัว Starbucks สาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน โดยที่สาขานี้มีชื่อว่า Starbucks Reserve Roastery ด้วยพื้นที่กว่า สามหมื่น ตารางฟุต ทำให้ Starbucks สาขานี้มีขนาดใหญ่กว่าร้านกาแฟทั่วไปถึง สามร้อย เท่า อันดับที่ สอง เครื่องดื่ม แปดหมื่นเจ็ดพัน รายการ คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับสูตรการสั่งกาแฟ Starbucks ซึ่งคุณสามารถพบมันได้ตามเว็บไซต์ทั่วไป แต่คุณทราบไหมครับ ว่าได้มีการคำนวณเอาไว้ว่า คุณสามารถสั่งให้บาริสต้าชงเครื่องดื่มให้กับคุณได้ถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน รายการไม่ซ้ำกัน และถ้าหากคุณต้องการสั่งเครื่องดื่มจาก Starbucks ทุกวัน วันละหนึ่งรายการ คุณต้องใช้เวลากว่า สองร้อยสามสิบแปด ปี ถึงจะดื่มได้ครบทุกเมนู อันดับที่ หนึ่ง การจัดการกับปัญหาที่นั่งเต็ม คุณอาจเคยเจอปัญหาที่ว่าไม่ว่าจะเข้าร้านกาแฟร้านไหน ก็ดูเหมือนว่าที่นั่งจะเต็มไปซะทุกที่ และหลายคนมักจะนั่งแช่ในร้านกาแฟค่อนข้างนาน ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาอ่านหนังสือหรือการเข้ามาทำงาน ซึ่งร้านกาแฟหลายๆร้าน มักจะจัดการกับปัญหาด้วยการจำกัดชั่วโมงการใช้บริการต่อกาแฟหนึ่งแก้ว แต่ Starbucks กลับไม่ทำอย่างนั้น ซึ่งวิธีการที่พวกเขาใช้แก้ไขปัญหาคนนั่งแช่เต็มร้าน คือการเลือกเปิดสาขาใหม่ อาจจะฟังดูแปลกสักหน่อย แต่ผู้บริหารของ Starbucks เชื่อว่าการเปิดสาขาใหม่ก็เหมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์ ไม่ว่าคุณจะหว่านเมล็ดพันธุ์ไปที่ตรงไหน มันก็จะเจริญเติบโตที่ตรงนั้น